สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บบลูเบอร์รี่ป่าค่ะ เก็บประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแหละ
Ui, askin pää.
แต่จะให้เด็กๆกลับบ้านก่อน
Jalka ihan hirveä.
ถ้าเขาเก็บโดนเดี๋ยวเขาสิเบื่อจ้ะ เดี๋ยวเขาสิเบื่อป่า เดี๋ยวแม่สิเก็บต่อ
Odota, otetaan tästä.
นี่นะคะ ลักษณะบลูเบอร์รี่ป่าค่ะ บลูบลูเบอร์รี่ป่านี่บ่คือไอ้ที่เพิ่นขายในห้างบ้านเฮาเด้จ้ะ ในห้างบ้านเฮาเพิ่นปลูกเอาเนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นเกิดเองใต้ป่าสนจ้ะ ที่เพิ่นมาเก็บอยู่ฟินแลนด์สวีเดนจ้ะ ถ้าเป็นเป็นอ่าป่าโล่งๆนี่เพิ่นสิบ่เกิดจ้ะ เพิ่นต้องอยู่ใต้ป่าสนบลูเบอร์รี่ฟินแลนด์จ้ะ แต่ว่าวิตามินหลายก็ไอ้ที่เพิ่นขายในห้างจ้ะ ที่บ้านเฮาที่ขายในห้างเป็นคนละแนวกันเนาะจ้ะ อันนี้ถ้าบีบออกมาข้างในมันจะเป็นลักษณะสีม่วงเนาะจ้ะ ลักษณะสีม่วงนี่จ้ะ นี่ลักษณะสีม่วง แต่ว่าไอ้ที่ขายอยู่บ้านเฮาบีบออกมามันจะเป็นสีขาวจ้ะ อันนี้แฟนเพิ่นขี้คร้านก้มตัก อันนี้สิเป็นอันนี้ <laughs> เอามือสอดใส่จ้ะ แต่ว่าของแม่ส้มสิเป็นแนวตักแบบนี้เลยเนาะจ้ะ
Okei, laitetaan sama sanko, niin lähdet.